เฮ้ยวันนี้เกิดตรงนี้นี่ท่าทางดีนะ
ยอดไปเลย
ท่าทางจะดีไม่ใช่เล่นๆนะ โอ้ขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะ ราชามังกรมาแล้ว เออค่อยๆยิงไปค่อยๆนวดเขาเรียกค่อยๆนวด <coughs> นิ้วเน้นแต่ราชามังกรเป็นหลักนะราชาไม่ออกมาแม่งไม่ยิง อาจจะยิงแหละ ไม่ยิงมันก็เหงาอะ ใครโดนราชาแดกเหมือนผมบ้างอะ ลองต่อต่อนะตัวอื่นต่อต่อ โอ้ โอ้เฮ้ย ตกใจนึกว่าเราได้เอง บ้าไปแล้ว ผมช่วยเอาหัวผมไปโขกได้ไหมเนี่ย เนี่ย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 กัดแม่งเนี่ย โอ้โห มาแล้วราชา ผมไม่ได้กดคูณสองนานแล้วลองดู โอ้โห ไม่ออก ปืนออกเงินออก ราชาไม่แตก โอ้โหสิบบาทดีใจดีใจเวนแล้วกู ก็อยากได้กำไรกับเขาบ้างนะบางที อยากโชว์คลิปแบบแตกหนักๆแบบเจ๋งๆคนอื่นบ้าง ไอเราก็โชว์แต่คลิปเจ๋ง คลิปเจ๋งไม่มี อัดเพียวฮะ บอกเลย เล่นจริงเจ็บจริงฮะ เล่นให้รู้เล่นให้ทุกคนดู ดูว่าเกมพวกนี้มันเป็นยังไงฮะ มันได้จริงหรือเปล่ามันเสียจริงหรือเปล่า ไม่อยากจะ โชว์ว่าเฮ้ยแม่งเล่นได้อย่างเดียวเล่นได้อย่างเดียว นะ โชว์ให้โลกรู้ว่ากูก็ยิงเป็นฮะ
หยุดนะ
เงินตัวเองทุกคลิป วันไหนผมได้กำไรไปมันก็ดีใจมันก็เรื่องของผม จริงหรือเปล่าอ่ะ ถ้าวันไหนเจ๊ง ผมก็เจ๊งของผม อยากระบาย แต่ผมอยากได้อย่างคนอื่นบ้างว่ะใครจะบอกว่าเวอร์ก็เวอร์เถอะ ขอแตกแบบ สี่ห้าพันก็ทีเลย มันยากจริงนะคุณผู้ชม แล้วมันได้มันก็อืมมันมันอะ ผมเคยนั่งยิงแล้วแบบมันได้อะแต่ผมไม่หยุดอะ มันมันเพลินเกินอะแล้วผมไม่หยุดอะ เจ๊งเลย เจ๊งไม่เป็นท่า อยากบอกทุกคนนะแนะนำทุกคนเลยว่าถ้าใครเล่นได้ก็ให้รีบกดออก ให้พอแค่นั้นนะ อันนี้ผมพูดจริงๆไม่อยากให้ใครมาเสียหรอก อยู่ความโลภ การไม่มีโลภเป็นลาภอันประเสริฐแต่ถ้าลาภประเสริฐต้องลาภควายนะ บัฟฟาโล
โอ้ไม่นะ
หยอกครับหยอก แหม โอ้แต่ลาบควายนี่อร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม สุดยอดผมบอกเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย คุณสามร้อยไปเลยสามร้อยไปเลยพี่ชาย สาม สามเจ็ด อ๋อสามร้อยได้เจ็ดสิบ มันขอตังค์แม่ฮะแม่ขอตังค์ร้อยหนึ่งเลยแม่วางปั๊บโอ้โหได้ยี่สิบไอ้สัส สมัยเด็กๆอะ มึงเอาไปทำอะไร เอาซื้อขนมแม่เปล่ามันไปเล่นเกม <laughs> โตมาเริ่มรู้แล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์หายากชิบหาย แต่ผมหามาเสร็จเป็นไงอ่ะก็มาเล่นเกมเมื่อก่อนเติมเกมเดี๋ยวนี้ก็เติมเหมือนกันแต่อาจจะได้กำไร แต่ไม่ค่อยได้เลยวะ <laughs> แต่วันไหนผมได้มันก็ได้อยู่ สามสี่รอบได้สักรอบโอเค เรามีกำไรในใจฮะ แล้วเราทด ออกมาทด เอาผมยิงคนเดียวนะวันนี้ ไม่มีเพื่อนร่วมโลกเลยนะ บ่อน้ำนี่เป็นของข้า ราชามาแล้วเมื่อกี้มีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนะมันออกไปแล้วมันหนี นิ้วพร้อมแล้วเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยนะสิบร้อยหนึ่งพันนะเป็นไปได้ก็ดีนะเปลี่ยนไปไม่ได้ผมไม่อยากเจ๊งแล้ว เหมือนคุณอิงร้องมันไม่อยากจะเจ๊งแล้วฉันไม่อยากจะเจ๊งแล้ว ถ้าราชาแตกคงจะดี ไม่อยากจะเจ๊งแล้ว โอ้โหกูยิงอยู่คนเดียวแม่งจะไม่ให้กูจริงอ่ะ โอ้โห ไอ้มังกรทองมังกรเกิดใหม่ ถ้าเอาเวกภาษาเล่นเกมผมเมื่อก่อนนี่มันคือเกิดใหม่นะครับจุดไฟแอบ <laughs> น่าจะไม่เกินสามร้อยอ่ะ โอ้ร้อยเก้าเก้าเลขสวยเกิน เอาเรื่อง แปดร้อยพอเลยป่ะ บางทีมันก็ไม่อยากพอมัน มันเพลินนะมันเพลินเพลินจริงนะ ไม่ได้แล้วมั้ง เอ้ยผมบอกว่าผมจะยิงแต่ราชามังกรนี่หว่าถ้ามันอยากได้อะไร ยิงไปเลย มันได้โอเค โอ้โห ตายห่าละ เออ งี้ดิงี้ดิเจ๋วเจ๋ว เจ๋วเจ๋วจุ๊บจุ๊บ มันมีเกมยิงอะไรแนวนี้แนะนำอีกไหมอ่ะผมอยากลองเปลี่ยนเกมเหมือนกันนะ แนะนำมาได้นะ เติมมะเร็งสักครู่ โอ้โห โอ้โหห้าสิบแม่งเลย ผมอยากพูดผิวๆเหมือนพี่หนูคลองเตยว่ะสุดยอดแกนเก่งจริง ไม่น่า ไม่น่ารีบไปเลย ถ้าอยู่นานๆนี่บอกเลยโอ้โห ไปได้ทุกช่อง ราชาตลกเลยผมยกให้เป็นตลกในดวงใจนะแต่เรื่องนี้อัจฉริยะพี่แจ๊สพี่แจ๊ส เก่งจริง อัจฉริยะ โอ้ยถ้ายิงรอบละสิบบาทนี่ ไม่อยากจะคิดเลย น่าจะเจ๊งไปนานละ โอ้โห อ่ะทีมันแล้วแต่จริงๆอะจะแตกก็แตกฮะไม่แตกก็ไม่แตก แตกนอกอุ่นใจแตกในอุ่นจังเลยนะ เฮ้ย
ด้วยพลังแห่ง
อสูร โอ้ยโอ้ยผมชอบเสียงเลยโอ้ย อยากเห็นหน้าคุณภาคจริง ชอบใบหน้าจริง มากกว่าราชาจะมาให้เห็นหน้าโอ้ย ผมว่าวันนี้ไม่ใช่วันของราชาว่ะ คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอ้โห โอ้โห มีเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ได้สองร้อยมาหนึ่งทีถ้าจำไม่ผิด โอ้โหกูยิงยังไงให้ได้กำไรวะเนี่ย ต้องเปลี่ยนห้องเลย โอ้โหกูนรกไอ้เหี้ย ความหวังสุดท้ายราชาตัวนี้วันหนึ่งร้อยน่าจะหมดมั้ง เออ แตกหน่อยเถอะแตกหน่อยเถอะคุณราชา เออเนี่ยแหละ ผมคืนทั้งสองร้อยไหมสามร้อยไหม สามร้อยมาพอละ จะถอนละ ไปต่อน่าจะไม่ไหว เศร้าจริงๆ โอ้โห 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 อือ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 โอ้โหอืออือ อือ <coughs> เอาเงินบักไม่ได้บักหรอกมันหมด หาเอ้ย หมดนะหมด โอ้โหขอคืนแค่สามร้อยแม่งจะถอนก็ไม่ได้ เย่ยิงเคียว วันนี้น่าจะไม่ใช่วันของราชานะฮะถ้าวันไหนราชาแตกแม่งต้องเอาแต่ราชาวันนี้น่าจะไม่ใช่นะ ก็แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม ผมว่ามันต้องมีแตกสักวันบ้างแหละ รอติดตามคลิปแตกผมด้วยนะมันต้องมีสักคลิปแหละ แล้วเจอกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ